สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะครับผมสำหรับที่คนที่นะครับคนที่กำลังฝึกพิณอยู่นะครับ แต่ว่าฝึกมาฝึกมาโดนสักพักหนึ่งนะครับก็อยากเรียนไล่ ลายลำเพลินได้นะครับ แต่ยังบ่ทันมีคนต่อให้นะครับผม คลิปนี้ก็จะมานะครับเฮ็ดเป็นแบบเหมือนแบบสอบถามนะครับ สอบถามว่า ท่านที่ น้องๆหรือว่า อาจจะฝึกไหมนะครับ คนที่ฝึกไหมก็ว่าได้นะครับ น้องๆพี่ๆพี่น้องๆนะครับ ทุกคนนั่นแหละที่กำลังเขามาเรียนรู้ในการเรียนพิณใหม่หรืออาจจะพัก ฝึกมาช่วงนึงแล้ว แต่ยังเล่นลายลำเพลินไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยเคยเฮ็ดไปแล้วรอบนึงนะครับ เป็นคอร์สเรียนลายลำเพลินนะครับ ผมสองร้อยห้าสิบนะครับอ่า ก็ตอนนั้นก็ได้เฮ็ดไปนะครับ ก็มีผู้เรียนเข้ามาจำนวนมากนะครับอ่าเกือบร้อยคนนะครับ ผมตอนนี้ก็เลยสีมาเฮ็ดอัปเดตเป็นอ่าเป็นคอร์สเรียนคอร์สที่สองนะครับ เป็นลายลำเพลินอ่าแต่จะทำเป็นพรีเมียมขึ้นอ่าก็คือเฮ็ดละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอ่ามีลายไล่เพิ่มเป็นเพลงให้หลายขึ้น แล้วก็ อ่ามีการสอนตัวต่อตัวด้วยนะครับ มีการสอนตัวต่อตัว คนละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิกที่มาอ่าสมัครนำ ก็เลยสิมาเฮ็ดแบบสอบถามว่า อ่าผมสิเฮ็ดคอร์สใหม่นี่ลายลำเพลินเนี่ยนะครับ จะมีคนสนใจบ่นะครับผมถ้ามีคนสนใจเยอะถ้ามีคนสนใจหลายผมก็สิออกมาเฮ็ดคอร์สนี้นะครับ ให้สำหรับคนที่สนใจ นะครับผมอ่ะก็ลองคอมเมนต์มาเลยครับผมสำหรับถ้าสนใจนะครับจะเรียน เป็นการเรียนในกลุ่มปิด ผมจะเฮ็ดให้เป็นมีโน้ตอ่าแบบละเอียดมีคลิปเฮ็ดตามนะครับ ก็คือเรียนตามผมเหมือนเหมือนตัวต่อตัวนี่แหละอ่าคุณสามารถเรียนได้ตลอดเวลานะครับ เรียนได้ตลอดชีพตลอดเวลา แต่สิทธิ์ที่คุณจะได้รับก็คืออ่าก็คือคุณสิ สามารถ แชทมาหาผมนะครับถ้าอยากเรียนก็คือให้ไม่ให้คนละหนึ่งชั่วโมงอ่ะคนละหนึ่งชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมงก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแล้วแต่ผู้เรียนนะครับแต่ให้คนละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับผมในอ่าในในในสมาชิกนะครับในสมาชิกที่ที่มาซื้อคอร์สนะครับผมอ่าอันนี้ก็เฮ็ดแบบสำหรับคนที่มีปัญหาที่บ่มีคนสอนหนึ่งหาคนสอนเป็นต่อเป็นกิจลักษณะยากนะครับจับต้นชนปลายบ่ถืกจักเที่ยนะครับอ่าเป็นการเล่นลำเพลินแต่จับต้นชนปลายบ่ถืกบ่รู้ว่าที่ไปที่มาลงลายหน่อยลายใหญ่จังไดนะครับกะอ่าฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับฝากแชร์ไปด้วยนะครับผมคอร์สนี้ก็สิอยู่ในราคาประมาณอ่าหกร้อยมีทอนนะครับผมหกร้อยมีทอนนะครับสนใจคอมเมนต์มาด่วนๆเลยนะครับผมผมจะได้เฮ็ดอ่าลงไว้สถิตินะครับอ่าถ้ามีคนสนใจเยอะผมก็จะทำคอร์สนี้ขึ้นมานะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ